คิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงด่วน หลังมีข่าวลือเกี่ยวกับสามี ออกจากโรงพยาบาล แฟนคลับยังคอยส่งกำลังใจและรอติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง หลังจากพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่ภรรยาคริสติน่า วิงเคลอร์คอยดูแลสามีไม่ห่างพร้อมอัปเดตอาการของเอสให้แฟนๆได้ทราบอยู่ตลอด ภรรยาคิตตี้คริสติน่าอัปเดตอาการสามี ก่อนหน้านี้คิตตี้คริสติน่าได้ออกมาแจ้งข่าวดีให้ทุกคนทราบ เมื่อเธอโพสต์ภาพของลูกสาวนั่งเฝ้าคุณพ่อ พร้อมระบุข้อความว่า Happy to be sitting with Papa in his new room. We finally can announce that S is moved out of the I C U into a normal room as he is now stable enough. เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของ S ในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มายังห้องพักปกติแล้วนะคะ ท่ามกลางกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และขอให้หนุ่มเอสหายโดยเร็ววัน ภรรยาออกมาชี้แจงหลังมีข่าวลือสามีออกจากโรงพยาบาล ล่าสุดทางภรรยาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงด่วน ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว หลังมีข่าวลือเกี่ยวกับสามีว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วโดยเธอได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า I have heard that there are many rumors that my husband is already released from the hospital. We would really appreciate if there are no rumors like this spread as we already try to update as much as possible to the public. My husband is still in hospital being treated and we are by his side every day. If anything change, it will only be informed here or by proper interview. Thank you so much. แปลได้ประมาณว่า ได้ยินว่ามีข่าวลือมากมายว่าสามีฉันออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราจะขอบคุณมากหากไม่มีข่าวลือเช่นนี้ เนื่องจากเราได้พยายามอัปเดตข้อมูลให้สาธารณชนทราบมากที่สุดแล้ว สามีของฉันยังคงอยู่ในโรงพยาบาลที่กำลังรักษาและเราอยู่เคียงข้างเขาทุกๆวัน หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบที่นี่หรือโดยการสัมภาษณ์ที่เหมาะสมเท่านั้น ขอบคุณมาก